โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมแอลเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ครับก็เป็น EP ที่ 7 นะครับกับการรีวิวเกมพาร์ท 1599 โรบัคนะครับ ก็ เป็นอันนี้นะครับ ก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเที่ยวบินเงานะครับ แล้วก็ชุดนะครับ2อัน แล้วก็มีไม้กระทานะครับ แล้วก็ skill 20,000นะครับ ก็เริ่มที่ไม้กระทานะครับ เวลายิงแล้วจะเป็นสีเขียวนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อยู่ที่ชุดนะครับ ชุดก็เวลาสวมใส่แล้ว มันจะครบเซตมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ครบเซตจะเป็นประมาณนี้นะครับ หล่อเท่นะครับ หล่อเท่ smart ปราดเปรียวกันเลยทีเดียว โอเคก็ <coughs> มาต่อที่ skill เที่ยวบินเงานะครับ ก็เที่ยวบินเงาก็ปกติมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของไม้กวาดนะครับ ก็จะเป็นเงาอย่างนี้นะครับ บินไป โดนยิงก็ตกเหมือนปกตินะครับ ก็ โดนยิงแล้วก็ร่วงเหมือนไม้กวาดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ skill มาเป็นที่ skill สุดท้ายนะเป็น skill summon ของ summon จอมมันจะ summon จอมเวทออกมานะครับนี่นะครับ ก็จะ summon จอมเวทออกมาทั้งหมด3ตัว แล้วก็ ยิงแรงยิงโหดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยิงขนาดมีปีกยังร่วงเลยนะครับ ต้อง dash หนีดีๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ PVP หรือว่า PVE ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไป PVE ดูนะครับ ก็มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไปกันเลย โอเคนะมาก็มากันเลยนะครับ เดี๋ยว เสกให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เสกมา3ตัวนะครับ แล้วก็ไล่เคลียร์ wave นะครับ ก็ไว้ PVP หรือ PVE จะดีนะครับ ถ้าคนไม่มีปีกอ่ะ ก็โดนร่วง โดนยิงร่วง หรือว่าถ้าอยู่พื้นดินก็ตายหมดนะครับ ก็แบบ4ตัว5ตัวมาชิงมงกุฎเราก็ร่วงหมดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ โอเคก็มาแล้วก็มี Discord ที่ผมสร้างไว้นะครับ ก็มีคนเข้ามากันเยอะแยะเลยนะครับ ก็มีเนี่ยคุยพูดคุยกันอีกนะครับ แล้วก็แนะนำ skill นะครับก็มีการทำคลิปวิดีโอนะครับ
ค่าคอร์สอะแม่ง
แนะนำเวท อันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมก็เขามีแนะนำกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ถามว่าปีกแสงมาจากไหนอะไรก็มาถามกันที่ Discord นี้ได้นะ หรือว่าจะมาพูดคุยกันก็ได้นะครับ โอเคก็ มาพูดคุยกันได้อย่างสบายใจนะครับ แล้วก็มีคำถามผมตอบไม่ได้ก็คนในดิสเนี่ยอัธยาศัยดีมากนะครับ ก็ตอบให้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคก็ EP นี้เป็น EP ที่ 7 ก็ลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครตัดสินใจจะซื้อก็รีบซื้อนะครับ ก่อนที่ มันจะเพิ่มราคาหรือเปล่าไม่รู้ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ บาย